สวัสดีครับ เครื่องนี้ก็จะเป็น high volt นะครับ ที่จะเอาไป ใช้สำหรับการ ชาร์จรถไฟฟ้านะครับ อันนี้เป็นโปรเจกต์ชาร์จรถไฟฟ้านะครับ ผมก็จะ ทำโหลดนะครับ มันก็จะมีโหลดอันนี้ผมทำเมื่อเช้าเนี่ยครับ โหลดอันนี้ครับ โหลดไอ เขาเรียกว่าโหลด ฮีตเตอร์นะครับฮีตเตอร์ไอ้ไอ้นี่นะพันห้าร้อยวัตต์ อันนี้พันห้าร้อยวัตต์นะครับ เนื่องจากว่าไฟบ้านผมเนี่ยที่ร้านเนี่ยมันหม้อห้าแอมป์นะครับ ผมก็เลยจะ test ที่ ราวๆ สามเค แล้วก็ดูว่าความร้อน ของเครื่องเนี่ยมันขึ้นขนาดไหน นะครับ ตัวนี้เป็น sink เต็มแผ่นนะครับ ตัวนี้เป็น high volt นะครับ high volt ก็คือเราจ่ายไฟสูง สามร้อย สิบโวลต์เป็นขั้นต่ำนะครับ แล้วก็ไม่เกิน สามร้อยแปดสิบโวลต์ประมาณนี้ครับ แต่ถ้าสูงสูงสุดจริงๆก็ไม่เกิน สี่ร้อยโวลต์นะครับ แล้วก็ตัวนี้ผมวัดกระแสทางเข้านะครับ ตอน ผม test โหลดเนี่ย ผมก็จะวัดองศาให้ด้วย แล้วก็ วัด อันนี้แต่ละอันแต่ละอันนะครับ เพราะว่าสองอันนั้นน่ะ ถ้ารวมกันแล้วมันจะได้ สามเค นะครับ สามพัน วัตต์พอดีนะครับ ส่วนตัวนี้ไฟออกก็จะเหลืออยู่ประมาณ สองร้อยกว่าโวลต์นะครับ เพราะว่า C ตัวใหญ่แต่ผมยังไม่ได้ใส่นะครับ ป้องกันความ ผิดพลาดนะครับ เผื่อถ้ามันเกิดขึ้นมันก็จะไม่ได้ลามไปที่อื่นนะครับ อันนี้คือการ test เครื่องนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะอัดให้คลิปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขอเซต มิเตอร์อะไรให้มันตรงกับจอที่เราจะมองเห็นก่อนนะครับ ตัวนี้แอมป์ตัวนั้นโวลต์ทางออกนะครับ ส่วนสองอันนั้นคือโหลดนะครับ อ่า ตัวนี้ก็คือผมเสียบจากไฟบ้านเราเข้าไปเลย นะครับ แล้วก็มันจะแปลงออกเป็น เอ ซี อีกรอบหนึ่งนะครับ อ่า หลายคนอาจจะสงสัยว่าเครื่องนี้ไปใช้อะไรก็คือ จ่าย V แผงสูงๆมา เจ็ดแปด แผงนะครับ อนุกรมกันมาแล้วจ่ายเข้าเครื่องนี้นะครับ เขาจะเปลี่ยนพลังงานจาก วี ดี ซี สูงๆเนี่ยออกเป็น เอ ซี นะครับ เราไปใช้กับพวก แอร์ พวกอะไรกลางวัน พวกอะไร ทุกอย่างก็ได้หมดนะครับ มันจะไม่เหมือน on grid นะครับ on grid เราจะต้องไปขออนุญาต ขออะไรให้ มันเยอะนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เหมาะสำหรับ บ้านพักที่อยู่อาศัยที่ไม่ต้องการความยุ่งยากนะครับ มันเป็นระบบ off grid high volt นะครับ ประมาณนั้นนะครับ